ส่วนเรื่องคดีการฮั้วเลือกสวนะครับนายรังสิมันต์โรมมองว่าไม่ควรจะตั้งต้นด้วยฐานฟอกเงินแต่สามารถตั้งต้นด้วยฐานอั้งยี่ซ่องโจรแล้วก็ขยายไปฟอกเงินแบบนี้น่าจะเหมาะกว่าครับ นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนบอกว่ากระบวนการของ ดี เอส ไอ ที่รับคดีฮั้วเลือกสวฐานฟอกเงินอาจจะดูแปลกประหลาดเพราะมองว่าสามารถตั้งต้นได้จากข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรแล้วก็ขยายไปเรื่องฟอกเงินแบบนี้จะดีกว่า รวมไปถึงสะท้อนการทำงานของนายกเพราะมองว่าขนาดตำรวจที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลยังไม่เข้าร่วมประชุมมองว่าไร้ภาวะความเป็นผู้นำตนไม่อยากจะคาดเดาว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับการที่นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกแต่ก็เชื่อว่าทุกย่างก้าวของฝ่ายต่างๆล้วนถูกนำไปตีความในหลายๆด้านอยู่แล้ว ขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าจากการสอบสวนพยานสามารถเชื่อได้ว่ามีเงินสะพัดในการเลือกสวครั้งนี้กว่าสามร้อยล้านบาทเข้าข่ายเป็นการฟอกเงินซึ่ง ดี เอส ไอ สามารถรับเป็นคดีพิเศษได้ด้วยเสียงเกินกึ่งหนึ่งจึงไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาความผิดเรื่องการจ้างให้ดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอั้งยี่ซ่องโจรครับ
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า เอ ไอ เอส ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด